ก็กินซองแรกก็มัน ก็ดีขึ้นอ่ะซองที่สองก็เดินได้สะดวก
ค่ะ
จริงๆค่ะกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
วีรศักดิ์ศรีคาม
วีรศักดิ์ศรีครามนะคะอายุเท่าไหร่คะ
ครับผม 59
59เนาะปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นรปภ.อ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
ยู่หมู่บ้านโมดิวิลล่าครับ
อ๋อหมู่บ้านโมดิวิลล่าเอแบกบางนานะคะค่ะแล้วก่อนทานนะคะพี่วีรศักดิ์อะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ครับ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  ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดทั้งสองข้างไหมคะหรือว่าแค่ข้างเดียว
ครับครับครับ ข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะคะปวดยังไงคะก็เห็นบอกว่าเคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ
ค่ะเมื่อปีไหนคะ
เมื่อปี61อ่ะ
61เนาะแล้วหลังจากที่เราได้รับอุบัติเหตุค่ะเรารู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันทรมานมันปวดใช่ไหมคะ
ปวดปวดปวด
ปวดมาตลอดระยะเวลากี่ปีคะ
ก็2 ปีอ่ะ
2 ปีคือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับ ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่2ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะ
ครับครับครับ ครับครับ ครับ
เดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้วครับครับครับ
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ โอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
อ๋อค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับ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  ครับ ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
ประมาณซองที่สองอ่ะ
ซองที่2เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่2ก็ดีขึ้นแล้วนะคะถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสัก10คะแนนนะคะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูลเท่าไหร่ดีคะ
ครับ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  ครับครับ ให้100 คะแนนเลย
โอ้โหมี10ให้100นะคะค่ะถ้าถามความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะอยากให้พี่วิทยาศักดิ์ช่วยเล่านิดนึงอะค่ะประทับใจยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็กินซองแรกก็มัน ก็ดีขึ้นอ่ะซองที่สองก็เดินได้สะดวก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
หลังจากที่ตอนแรกเจ็บมากเดินไม่คล่องเดินขัดใช่ไหมคะหลังจากที่กินซองแรกรู้สึกดีซองที่2คือกลับมาเดินได้สะดวกเลย
ครับครับ ครับ ครับครับเดินสะดวกเลย
อ๋อค่ะแล้วรู้สึกว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับสินค้าตัวนี้ค่ะ
แบบอยากให้บอกต่อนะ
ค่ะ
บอกต่อเพื่อนๆที่มีอายุตั้งแต่50
ค่ะ
ขึ้นไปบอกว่าให้กินดีบูลปวดเข่าปวดอะไรปวดเอวอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้กินดีบูลครับ
ค่ะพี่วิศักดิ์มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะว่าสินค้าตัวนี้จะช่วยลดอาการปวดได้เป็นอย่างดี
ครับ ครับครับ ถูกต้องครับ
พี่ชื่อพิมพวรรณค่ะ
พิมพวรรณนะคะเป็นคนจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะคะอายุเท่าไหร่เอ่ย
49 ค่ะ
49นะคะแล้วก่อนทานนะคะพี่พิมพวรรณมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือหือหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
อืมค่ะผ่ามาแล้วจ้ะ
หลังมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งค่ะ อืมค่ะก็คือผ่ามาทั้งหมด2ครั้งผ่าหลัง1 ครั้งผ่าสะโพก2 ครั้ง
แล้ว ใช่แล้ว ค่ะแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูลก่อน
เจอดีบูลก่อนแล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะมันมีอาการปวดยังไงอยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ค่ะสะโพก อ๋อเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พิมพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยนอนติดเตียงมา2 เดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกระเพกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พิมพวัน ทำให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
นอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
ค่ะ ลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
พับ ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่ม
อ๋อ
ขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไปไม่ได้แล้วก็คือเดินเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูลเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหม
ใช่ ใช่มันทิ่มขาข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะเหมือน
มันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่ เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเรา
ลุกได้เลย
ไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลย
อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าเดิน
ใช่
ตอนนี้เดินได้คล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลย ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
ค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อค่ะเดินลองเดินไวๆมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะ
เดิน ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพวันได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่องกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่บอล่
ค่ะใช่ ค่ะใช่ ค่ะใช
ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะเห็นบอกว่าพี่พิมพวันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเดินระยะใกล้ๆเพราะว่ามันเดินไม่ได้พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
ค่ะ
พี่ต้องการผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อืม
เพราะว่าพี่เป็นอยู่พี่ลองมาเยอะแล้วยาลองมาหลายขนาดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้แต่ลองอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไรมันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางแล้วผ่าก็ผ่ามาแล้วตัวอื่นเราก็ลองมาแล้วจะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะบูดีบูลกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี5
ค่ะ
ซองทานได้5 วันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1 สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าอีกเดือนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อ ค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อได้ด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอ่ดีบูลทานไป1 อาทิตย์
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่
7 ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เดินได้คล่องขึ้น
ใช่ แล้ว แล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อ สุดยอดมากๆเลยเรียกได้ว่าตอนที่พี่พิมพ์วันเนี่ยปวดมากคือไม่สามารถที่จะเดินได้เป็นระยะเวลา2
ค่ะ
เดือนใช่ไหมคะเห็นว่า
ค่ะใช่
นอนกับเตียงอยู่เลยเนาะอืม
ใช่ คือวันหนึ่งอ่ะพี่ได้แต่มองคนเดินอ่ะเดินไม่ได้อ่ะ
ทรมานเนาะแล้วก็มันทรมานมันเศร้าด้วยเนาะพี่เนาะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนใช่ไหมหมายถึงว่าเราจะต้องอยู่กับภาวะที่เราต้องนอนติดเตียงอีกนานแค่ไหนใช่ไหมคะ
มันทรมาน ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
คุ้มไหมคะตอนแรกที่เราฟังราคาเรารู้สึกว่าราคามันสูงแต่ไหม
เกินค่าค่ะเกินคุ้มคุ้มเกินค่าใช่
เกินค่าใช่ไหม อืมค่ะ
ถ้าเปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่3 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะเผื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อืม อ๋อนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะก็การันตีเนาะว่าจากที่คนที่เป็นหนักมากๆผ่ามาแล้ว2
ค่ะ
ครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่าหลังผ่าสะโพกแล้วก็เป็นหนักที่สุดนี่คือต้องนอนติดเตียง2 เดือน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ทานดีบูลไปเพียงแค่1 สัปดาห์นะคะคุณพี่กลับมาเดินเหินได้ออกกำลังกายได้กลับมามีชีวิตที่มีความสุขขึ้นนะคะเรียกได้ว่าก็อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เออครอบครัวพี่ดีใจทุกคน
อ๋อค่ะ
ดีใจทุกคนที่กลับมาเดินได้
เห็น นะคะพี่บอกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่นั่นคือหมายความว่าดีบูลตอบโจทย์ในเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่ฟังคลิปนี้ก็ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ถามว่าราคามันแพงไหม เรากินอย่างอื่นมารู้ว่าถ้าคนที่เป็นมาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าเลยว่าไอ้ราคาเนี้ยใครๆก็จับต้องได้
อืม
เราลองมาหลายอย่างแล้วที่มันแพงกว่านี้เราก็เคยลอง
อือหือ
ไก่ลองอีกครั้งหนึ่งมันคุ้มเกินค่าจริงๆค่ะ
อือหือ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะลองอีกสักครั้งนะคะให้เปิดใจให้ดีบูลได้ช่วยฟื้น่ฟูนะเราจะรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช แล้วจะรู้ว่าชีวิตใหม่มีจริงนะคะ
สิ่งดีๆโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสัก10
ค่ะ
คะแนนพี่พิมพ์วันให้เท่าไหร่คะ
พี่ให้เกิน10ค่ะพี่ให้เกินสิบเลยจริงๆ
โอ้มี10 ให้เกิน 10นะคะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อ มักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้น และปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวัน เราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดี ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา